กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในช่วงนี้ยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องโรคของจอประสาทตาเสื่อมนะคะ
ครับ
เขียนมาถามเราอีกเพียบเลยค่ะคำถามแรกนะคะ
ครับผม
ดิฉันเป็นคนชอบใส่คอนแทคเลนส์ big eye ด้วยเออเป็นประจำเลยค่ะคุณหมอ
อืม วัยรุ่นกำลังฮิตเลยครับ
การทำแบบนี้เนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมไหมคะ
ลำพัง Big Eye เนี่ยจะไม่มีผลทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมนะคะแต่ที่พบคือทำให้กระจกตา
ค่ะ อ๋อ
กระจกตามีปัญหาครับ
อักเสบ ค่ะอักเสบนะคะ
ข้างนอกเนี่ยแหละ
ถูก
คือคือ
อักเสบ
ต้อง
คนที่ใช้จะเป็นหมดหรือว่าขึ้นอยู่กับการใช้ที่ไม่ถูกประเภทครับ
เอ่อเท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นถี่กว่าการใช้คอนแทคเลนส์ชนิดใส
ครับ อ๋
มีโอกาสเสี่ยง
สูง
สูง
อ
กว่าแล้ว
กว่า
ครับ ครับ
ก็เมื่อเป็นแล้วการรักษาเนี่ยหายช้ากว่า
อืม
ครับครับ
อืม
นะคะ แล้วทีนี้บางคนเนี่ยสายตาดีไงแต่ใส่เพื่อความสวยงามเท่านั้น
ครับ
เออแล้วจริงๆมันไม่สวยนะ
เนี่ย ก็อาจจะไม่คุ้ม
แล้วฉันบอกตรงนี้แล้วมันไม่สวย
<laughs> เนาะแล้วก็ไม่สวยซะอีกเอาตาย
โอ้อย่าไปใส่นะ
ไม่ได้อะไรเลย
ฉันว่าประหลาดนะ
ไม่ได้อะไรเลยอืม
เดินมาก็รู้ว่านางไม่น่าจะตาโตขนาดนี้อะนึกออกมาเออ
ไม่เห็นตาขาวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่เพราะว่ามันหนา
ครับ
เคยเพื่อนเนี่ยเคย
ค่ะ
อืม
ใส่พี่ตั้มแล้วไม่แน่ใจอาจจะเป็นอย่างที่คุณหมอว่าคือกระจกตามันอักเสบกลายเป็น
อืม
ค่ะ
หนองเป็นอะไรแบบ
อืม
รักษากันยาวเลยคราวเนี้ย
รักษายาว
ครับครับ
เออเนอะอันตรายค่ะ
ครับ ครับผม คำถามที่สองครับคุณหมอครับ ผมเป็นโฟร์แมน ต้องทำงานกลางแดดจ้าบ่อยๆ
ค่ะ
หลังๆมาเนี่ยชอบรู้สึกมีอาการแสบตา ตาพร่า แล้วก็มีอาการตามัวเป็นครั้งคราวด้วยนะครับ นี่คืออาการเริ่มต้นของจอประสาทตาเสื่อมหรือเปล่าครับ
อืม
ควรไปพบแพทย์ไหม
โฟร์แมนถ้าโดนแดดประจำเนี่ยโรคที่จะเป็นอันดับหนึ่งคือต้อเนื้อ
ครับ อืม
ต้อลมนะ
อ๋อ
ครับ
คะซึ่งจะทำให้ระคายเคือง
อ๋อ
ครับ
ตาแดงน้ำตาไหล
ครับ
พร่าบ้างเป็นครั้งคราว
อ๋อ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าไม่ได้ใส่สวมแว่นกันแดดช่วยเนี่ยก็ก็จะมีอาการมากขึ้น
อ๋
ครับ
นะคะส่วนถ้าเกิดจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยอาจจะต้องรุนแรงกว่านี้
อ
เช่นไปมองแสงอาทิตย์
อื
ครับ
โดยตรงหรืออะไรอย่างนั้น
ม
อืม
มากกว่า
ครับผม
นะคะถ้าแค่แดดธรรมดาอาจจะเป็นทางอ้อมนิดหน่อย
ค่ะ
ครับผม
นิดหน่อยนะคะ
ครับผม
ค่ะและที่เขาบอกเขาพร่ามัวแสบตานี่มันอาจจะเป็น
ค่ะ น้ำตาไหลหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นอะไร
ตอนพร่าอย่างนี้นะ
ครับเขาบอกตา
เออ
คะก็ควรจะไปพบแพทย์
พร่าแสบตา อืม
ตรวจซะหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงแน่
ถ้าไม่สบายใจเนาะไปหา
ครับ
ค่ะ
หมอดีกว่า
ครับ
นะคะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณหมอคะแว่นกันแดดสำคัญอย่างไร
ค่ะ
อืม
อ้าวคุณแม่คะยั้นคะยอให้ใส่เวลาขับรถแต่ดิฉันรำคาญ
อืมอืมอืม
อืม
ถ้าเกิดดิฉันแบบอดรนทนคุณแม่ไม่ได้ไปซื้อมาถูกๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสักหนึ่งอันได้ไหม
เยอะเลย เยอะเลย
แต่เพื่อนบอกว่ามันเป็นแว่นกันแดดปลอมอาจจะไม่มีประโยชน์
อืม มีผลไหมครับ
แว่นกันแดดเนี่ยที่ดีจริงๆก็คือว่าต้องต้องมีที่เขาบรรยายว่าป้องกันแสง ยู วี
อืม
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งดี
เขาจะไม่โกหกเราใช่ไหมคะคุณหมอ
เออก็ต้อง <laughs> ก็ต้องดูค่ะ
ก็ต้องดูที่มาผู้ผลิตนิดนึง
<laughs>
ใช่ใช่
นะครับ
เออ
แต่หลัก
นะคะ
ค่ะ
การคือต้องป้องกัน ยู วี
ต้อง
เออ
ต้องป้องกัน ยู วี ซึ่งอันนี้จะเป็นสารเคลือบบนแว่นกันแดดไม่
ครับ ครับ
อืม
เกี่ยวข้องกับสี
อ
เออื
นะคะไม่เกี่ยวข้องกับสี
ม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้สเปคเรื่องราคา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สเปคว่าไปดูเรื่องคุณสมบัติดีกว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
นะคะแล้วก็เห็นด้วยนะน่าจะไปซื้อมาติดรถไว้หน่อย
นะคะ
ครับ
มีความจำเป็นเพราะว่าสามารถป้องกันได้ทั้งโรคต้อเนื้อต้อกระจก
อืม
ครับ
ต้อลมนะคะ
ค่ะ
แล้วถึงขั้น ทุกวันนี้คือประสาทตาที่อาจจะโดนแสงก็จะมีผลนิดหน่อยได้
อ๋อ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นกันไว้ดีค่ะ
กันไว้ก่อน
ค่ะน่าจะเป็นวัยรุ่นต้องหลอกอย่างนี้คุณแม่ต้องหลอกว่าน่าจะเหี่ยว
ครับ <laughs> รีบซื้อเลยอย่างนั้น
เออรีบไปซื้อ
เออ
รีบซื้อเลย
เลยคราวนี้เออมันใส่สามอันเลยแว่นกันแดดเออกลัวหน้าเหี่ยวบอกตาภาพไม่กลัวเพราะมันยังเด็กไงพี่ตั้มบอกหน้าเหี่ยวคุณผู้ชมไปซื้อมาใส่
บอกว่าตาพร่าอะไรนี่ยังไม่กลัว อืม กลัวทันที อืม อาจจะซื้อมาปิดหน้าเลยนะ
ใช่
ไซส์ใหญ่เลยครับผมคำถามต่อมาครับคุณหมอ
ค่ะ
เพื่อนดิฉันเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมตาบอดสีด้วยค่ะ
อ๋อ
เคยไปพบหมอ คุณหมอบอกว่าภาพที่เขาเห็นทุกวันนี้แสงจะลดลงเรื่อยๆ
อ
อีกสิบปีข้างหืน้าเขาจะ
อืมอืม
ม
มองไม่เห็นเลย
อืม
หมอแนะนำว่าต้องไปเรียนอักษรเบล
อืมอืมอืม
อุ้ยตายแล้วเออ
คุณหมอมีแนะนำอย่างข้อแนะนำอย่างอื่นไหมครับ
คือเข้าใจว่าจอประสาทตาเสื่อมของเพื่อนคนนี้นะคะคงเป็นตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ ครับ
เพราะมีบางโรคที่เป็นพันธุกรรม
อืม
อันนี้น่าจะเป็นอัน
อ๋
ค่ะ
นั้นครับ
อ
และเป็นตั้งแต่เด็กเลยแล้วอาการจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นมากขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่ง
อ๋อ
ก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งได้นะคะเพียงแต่ว่าต้อง
อืม
อืม
พบคุณหมอว่า step ไหนคือขั้นตอนไหนของโรคที่พอจะช่วยได้
ค่ะ
นะคะเอ่อถ้าเกิดคุณหมอบอกว่าต้องลงท้ายด้วยอักษรเบลนี่แปลว่าคนไข้คงจะเป็นชนิดรุนแรง
ครับ ครับ
อื
ก็มีค่ะ
คุณหมอคงวิเคราะห์
ม
นะคะ
แล้วล่ะว่าท้ายที่สุดแล้วคงต้องใช้จริงๆ
ค่ะ ค่ะมีโรคจอประสาทตาบางประการเหมือนกันที่เป็นตั้งแต่เด็กที่
อื ม
ก็
อื
รักษาได้ระดับหนึ่ง
ม
ครับครับ
นะคะ ค่ะ
ค่ะเออก็อาจ
อืม
อืมอืมอืม
จะดูแลกันไป
ค่ะ
ครับผมครับ
เนาะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณพ่อผมเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมโรคนี้เป็นโรคที่ผ่านทางพันธุกรรมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วผมเนี่ยพยายามมากเลย
อืม
พยายามกินอาหารบำรุงสายตา
อืม
ต้องทานอาหารประเภทไหนครับ
อืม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 
อืม
อืม
อาหารที่บำรุงจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยนะคะก็เหมือนกับต้อกระจกอะค่ะคือ
อ่
ครับ
อาหารผักที่มีสีเขียวเข้ม
า อ่า
นะคะ ผักโขมบรอกโคลี
คะน้า
ครับ
คะน้าผักบุ้งก็ได้
อ่า
ครับ
นะคะผักที่มีสีเหลืองเช่นข้าวโพดก็ช่วย
ครับ ครับ ฟักทองครับ
ธัญพืชอ่า
อ่าฟักท
ผม
ฟักทองธัญพืชก็ช่วยช่วยวิตามินอีนะคะ
อง
ครับ
ค่ะเออ
ค่ะ
พวกแครอทอะไรอย่างงี้ก็น่าจะ
น่าจะเป็นประโยชน์
ก็ด้วย
ได้เนาะ
หาได้เบต้าแคโรทีนนะคะ
อืม
ค่ะก็สามารถรับประทานดูแลตัวเองได้
ค่ะไม่ไม่ให้ขาดถูกต้องช่วยชะลอนะคะ
ถือเป็นการช่วยชะลอ ช่วยชะลอใช่ไหมครับช่วยชะลอ
แต่ไม่ได้เป็นคำยืนยันว่าไม่
จะไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่ได้หายนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพียงแต่ว่าก็ดูแลตัวเองดี
อืม
ค่ะ
กว่าคนอื่นมากขึ้นนิดนึง
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ คำถามข้อต่อไปครับผม ตอนนี้อายุ สี่สิบห้า ปี แต่เริ่มมีการมองเห็นที่น้อยลง
ค่ะ
สายตาฝ้าฟางเป็นอย่างมากผมมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมไหมครับ
อืม
หรือเป็นเพียงอาการของคนที่มีอายุมากขึ้น และจะมีวิธีอย่างไรในการลดอาการให้ทุเลาลงได้ครับ
อายุ สี่สิบห้า ปีขั้นที่หนึ่งน่าจะเป็นสายตาคนแก่นะคะ
ครับ ครับ
อืม
ควรจะไปตรวจเพื่อที่จะประกอบแว่นตา
เริ่มแก่แล้วนะครับ
เข้าใจว่า
ครับ ครับ
<laughs>
เข้าใจว่าต้องมีแว่นใกล้ช่วยค่ะที่ฝ้า
ครับครับ
ค่ะ
ฟางนะคะนอกจากนั้นอายุ
ครับ ครับ
สี่สิบห้า เนี่ย
ครับ
ในการเช็คสุขภาพตาเนี่ยก็ต้องดูว่ามีต้อหินไหม
ครับ อื
ส่วนเรื่อง
อืม
ม
จอประสาทตาเสื่อมนี้เขาจะเริ่มกันที่อายุ ห้าสิบ ขึ้น
อ่
โอกาสจะเป็น
อ๋อ
า
เปอร์เซ็นต์ที่เสี่ยงก็ลดลงค่ะนะคะ
ครับผม
อื
ครับ ยังยังแย
ค่ะ
ม
กรุ่นอยู่
ค่ะใช่ใช่
นะครับ อันนี้สายตายาวมา
ให้คิดถึง
ยังไม่รุ่นเดอะ
ครับ
โรคที่เป็น มากกว่าก่อนนะคะ
ครับผมอืม
ค่ะ อ่ะคำถามข้อต่อมาค่ะ
ครับ
คุณยายเคยไปลอกตามาค่ะ เพราะว่าเป็นต้อกระจก
อืมอืม
ตอนนี้ผ่านไป
ค่ะ
ห้า ปีแล้ว ตาเนี่ยกลับมาพร่ามัวอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืมอืม
คุณยายก็กลับไปลอกต้ออีก
อืม
หรือว่ามันควรจะเป็นกลัวว่าหลังจากทำแล้วเนี่ย จะกลายเป็นจอประสาทตาเสื่อมไปไหม คืออาจจะไม่ใช่แค่ต้อกระจกละ
อื
อืมอืมอืม
ม
มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหม อย่างนี้ค่ะ
คุณยายก็ควรจะไปพบคุณคุณหมอนะคะเพราะว่าหลังลอกต้อกระจก
อืม
ห้า ปีเนี่ยโรคที่ที่เป็นเยอะที่สุดคือผนังที่หุ้มเลนเทียมอ่ะคุณ
อ๋
ครับ
เพราะฉะนั้นแค่ไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอก็ใช้วิธีแยกเลเซอร์ฉีกผนังหุ้มเลน
อ ค่ะ
คุณยายก็จะเห็นได้ตามปกติเหมือนกับที่เคย
อ๋อ
อันนั้นน่าจะนึกถึงก่อนนะคะ
อ๋อ
เอ่อนอกจากนั้นก็จะได้เช็คว่าจะเป็นจอประสาทตาเสื่อมไหม
ค่ะ
ครับ
นะคะ แต่ต้องตรวจค่ะถึงจะรับทราบถึงจะทราบได้
เจ็บไหมคะคุณหมอ
ไม่ไม่เจ็บค่ะ ไม่มีการเจ็บใช้
เ
อ
หยอดยาชานะ
ืม
ออนี่ไง
คะใช้แสงยิง
ครับ
จะได้บอกคุณยายว่าไม่ต้องกลัว
นะคะ ไม่ต้องกลัว
ครับ
ไม่เจ็บ
ค่ะ
ไม่เจ็บ
หลายคนกลัว
ค่ะ
เออ
คุณหมอตรงเจ็บนี่แหละนะครับ
ค่ะใช้เวลาทำห้านาทีแล้วก็เห็นเลย
ค่ะ
โอ้
เหมือน
อุ๊ยตายแล้วเร็วขนาดนั้นเลยเห
โห
ค่ะใช่ค่ะ
รอ
คุณยาย
ทำ
นี่
นั่งรถออกไปเลยคุณยายนั่งรถออกไปเลยนี่
ทำที่โอพีดี
นั่งรถออกไปอ่ะสามชั่วโมงกว่าจะถึงโรงพยาบาลรถติดเออไปถึงโรงพยาบาลทำห้านาทีเสร็จละ
ไปเลย เอาเหรอ เอาเหรอ
นั่งรถกลับอีกสามชั่วโมงรวมเป็นหกชั่วโมง
โอเคหกชั่วโมงทั้งวัน
เรียบร้อยเออ
ทำแค่ห้านาทีอืมเป็นอย่างนั้นครับผมรีบทำดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
คำถามข้อต่อมาครับผมผมเคยดูรายการโทรทัศน์และทราบมาว่าสารเบต้าแคโรทีนช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมได้แต่เพราะเหตุใดผู้ที่สูบบุหรี่ครับผมป่วยเป็นโรคจอประสาทเสื่อมไม่ควรจะใช้สารทดแทนที่มีเบต้าแคโรทีนครับเกี่ยวกันยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาพบว่าอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อถ้าคนปกติทานเบต้าแคโรทีนเนี่ยก็ก็ดีนะคะแต่ในคนที่สูบบุหรี่จัดเนี่ย
ครับ
อืม
เขาพบว่าในการรับเบต้าแคโรทีนแล้วเนี่ยจะเจอมะเร็งปอดสูงขึ้น
อื
อ๋อ เหมือนมัน
ค่ะ
ม
ไปแบบเสริมกันเหรอ
มันมันตัวเบต้าแคโรทีนนี่มันจะทำให้เซลล์เจริญเจริญเยอะขึ้น
ครับ
ทีนี้ในคนที่
อืม
อ๋อ
สูบบุหรี่จัดเนี่ยเอ่อเขาม
เหมือนมีเชื้อ
ี ออกซิเดชันอ่ะเขาเขาเขามีสารอนุมูลอิสระ
ครับ
อืม
ในร่างกายเยอะ แล้วที่เซลล์ที่ปอดเนี่ยจากสถิติเราพบว่าอย่างนั้นจะ
ครับ
ค่
ครับ
สูงขึ้นกว่าคนทั่วๆไป
ะ อ๋
อื
ก็เลยเป็น
อ
ม
ข้อห้ามในคนที่เป็นสูบบุหรี่เยอะนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีมะเร็งปอด
ครับอ๋อ
โอ้ จริงๆแล้วมันก็ประหลาดนะพี่ตั้ม
ครับ
อืม
แทนที่เราจะไปงดบุหรี่แล้วกินเบต้าแคโรทีนนะ
ครับ
เราเลือกที่จะสูบบุหรี่เหมือนเดิม
คือคือเขา
ครับ
แล้วงดเบต้าแคโรทีน
ยิ่งลงไปใหญ่เลยแถมทานเพิ่มเติมก็ไม่ได้ช่วยด้วย
เออ เออ
ไปเร่งทางลบซะอีกครับ
นะ อ่ะคำถามก็ต่อมาค่ะคุณหมอคะ ดิฉันสายตาสั้น เจ็ดร้อย แน่
โอ้โ
อืม
อายุแค่ สิบแปดเอง
ห
อืมอืม
จะมีโอกาสเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมไหมคะในอนาคต คือสายตาสั้นเยอะๆ ตั้งแต่อายุยังน้อยๆ เร่งไหม เป็นปฏิกิริยาเร่งในการจอประสาทตาเสื่อมไหม
เอ่อคนที่สายตาสั้นเยอะเขาจะมีโรคเฉพาะของเขานะคะ
ค่ะ
จอประสาทตาที่เสื่อมเนี่ยคนละตำแหน่งกันกับที่เราพูด คือไม่ใช่ที่แมคูลานะคะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
เอ่ออันนั้นคือเขาก็จะต้องตรวจเหมือนกัน คือคนละโรคกันแต่ว่าก็เป็นได้
ค่ะ อ๋อเหรอคะ เป็นโรคอะไรคะคุณหมอ หนูสายตาสั้นมาก
เอ่อก็จอประสาทตาเสื่อมด้านนอกค่ะ ไม่ใช่ด้านใน
อุ๊ยตายคุณพระ
ด้านนอก
อาการก็คือคือจอประสาทตาเราจะบุหมดใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ตรงที่เราพูดถึงเนี่ยคือแมคูลาตรงกลาง
ข้างใน
ครับ
ทีนี้รอบนอกอะค่ะเนื่องจากว่าคนสายตาสั้นเนี่ยลูกตาเขาจะยืดยาวออก
ค่ะ
อื
ยาวออกยิ่งสั้นเยอะ
ค่ะ
ม
ยิ่งยาวจอประสาทตาก็จะถูกดึงยืดให้บาง
อื
พอบางเนี่ยถึงระดับหนึ่งมันจะมีการเสื่อมแล้วฉีกขาดได้
ม อุ๊ยตาย คุณหมอคะหนูสายตาสั้นแบบหกร้อยห้าสิบมาตั้งแต่
อืม
นั่นแหละค่ะ
อายุเด็กๆ
ถ้าเกิดมีอาการนะคะ
หนูกำลังจะตายใช่ไหมคะ
มีวุ้นมีวุ้นตาเสื่อมนะคะมีจุดลอยไปลอยมามีไหมคะเห็นเป็นเส้นลอยไปลอยมาหรือมีแสงแวบในตา
ลอย
โอ้ยังค่ะ
ค่ะเหมือนฟ้าแลบนะคะให้ไปตรวจได้เลยค่ะ
ๆครับ
เหรอคะ
ค่ะเป็นอาการเตือน
อืม อืม
ถึงจะไม่มีอาการนะคะถ้าสั้นเยอะอย่างนี้นะคะแนะนำว่าให้เช็คประสาทตาปีสองปีต่อครั้ง
ครับ
คุณหมอหนูตาบอดปะคะ
อืม
ก็ถ้ามีจอเสื่อมแล้วถ้าฉีกขาดก็ ก็ก็เป็นได้ค่ะแต่ถ้าตรวจแล้วไม่เจอการเสื่อมก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืม ไปตรวจดีกว่า
ไปตรวจค่ะ
หรอ
แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนยิ่งสายตาสั้นยิ่งมีความเสี่ยงเรื่องนี้สูงขึ้น
ถูกต้องใช่ค่ะ
สั้นเป็นพันก็มีก็ยิ่งเสี่ยงสูง
ใช่ใช่
อืม
หรอ พี่ตั้มถ้าน้องแบบทำตาแปลกๆ
อืม
พี่ตั้มต้องรีบพาน้องไปหาหมอเลยนะ
ตอนเนี้ยไปหาเลย
เอาเหรอ
เอา
แปลกแล้วเหรอ
แหลกแล้ว
เอาเหรอ
<laughs> คำถามข้อต่อมาครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ผมเป็นโรควุ้นตาเสื่อมมา
อ่าเนี่
อ่า
แล้วครับมาเป็น
ยวุ้นตาเสื่อม
มามาแล้ววุ้นตาเสื่อมเออ
โรควุ้นตาเสื่อมมาก่อนนะครับเวลาใช้สายตามากๆจะปวด แล้วก็ตอนนี้ก็มีอาการที่ดีขึ้นแล้ว
อืม
แต่มีการเห็นแสงกระพริบในตาตลอดแป๊บๆเวลากรอกตาอ่ามาแล้วครับตอนตื่นนอนจะเห็นภาพตรงกลางเป็นสีเทา
อืมอืม อืมอืม
ผมกังวลว่าเป็นจอประสาทตาเสื่อมใช่หรือไม่ครับ
อืมอืมอืม อืมเอ่ออันนี้ฟังดูน่ากลัวนะคะเพราะว่าเขาก็จะเป็นจอประสาทตาเสื่อมชนิดฉีกขาดได้
ครับ เริ่มต้น อ๋
อุ้ยตายอืม
เพราะสายตาสั้นนะคะ
อครับครับผม
อืม
แต่คนละอย่างกับในผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะแนะนำว่าหาโอกาสไปตรวจอย่าง
ค่ะเออ
รีบตรวจดีกว่าครับ
เร็วอย่างเร็ว
ครับ
เออ
นะคะจะได้แก้ไขทัน
อืม
ปิดทีวีซะแล้วออกไป
ครับ รีบเลย รีบเลยอืม
<laughs> รีบเลยจะดีกว่า เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับดวงตามากมายเหลือเกินค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจันทนาสกุลแรมรุ่งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณหมอค
ค่ะค่ะยินดี
คุณหมอขอบคุณ
ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มากนะครับ
คุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะ ในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ